สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆย้อนกลับไป ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะครับ ก็บ่อนี้ก็เป็นบ่อผักบุ้งที่ผมเตรียมที่จะย่ำในวันพรุ่งนี้นะครับ
สลัดลิ้นให้เกลี้ยง ที่เหลือก็ปล่อยไปก้นบ่อนี้เลย
วันนี้ผมก็ดูดน้ำแห้งจับปลานะครับ ครับวิธีการจับปลาก็ง่ายๆคล้ายๆกับการจับกุ้งนะครับ
เออ
เราก็จะ นำอวนมาปูแบบนี้ครับ แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราลากขึ้นไปหนึ่งเที่ยวนะครับลากและยกขึ้นไปหนึ่งเที่ยว
รถบางนี้ รถบางนี้ส่วน
นะครับ และปลาที่ เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็
กินตัวทางนี้กินส่วนนี้
ผมก็ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ไว้ประมาณ 40-50 คู่นะครับ
โอ้บานเลย
เอ้ยขอโทษครับประมาณ 40-50 ตัวนะครับ ปล่อยปลาตัวขนาดฝ่ามือไว้ ประมาณ 40-50 ตัวนะครับ ในช่วงที่ผม
แมนปล่อยไปตรงแม่ปะ แมนเดินไปตรงแม่ไปตรงแม่
ปลูกผักบุ้งบ่อนี้ใหม่ๆนะครับ ที่เริ่มใส่น้ำผมก็นำปลานิลพ่อแม่พันธุ์มาปล่อยไว้นะครับและลูกปลานิลก็จะเกิดขึ้นมาเองแบบนี้
เขย่าเขย่าหน่อยเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย
และปลาทั้งหมดนี้ผมก็จะนำไปปล่อยใน
แพ้เชือกเลยป่ะ โอ้
บ่อพักน้ำที่ใกล้ๆบ้านที่เรา
ยกให้ดูหน่อยดิว่ามันเยอะขนาดไหน
เอาโคน ผักบุ้งมาเทนะครับ และปลาเหล่านี้ก็จะไปกินโคนผักบุ้งนะครับ และส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะประมาณสัก 70-80 โลได้นะครับ ส่วนหนึ่งเราก็จะนำไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ และส่วนมากเราจะปล่อยไว้ในบ่อพักน้ำนะครับ เพื่อให้กินโคนผักบุ้งเป็นอาหารและ อีกอย่างหนึ่งเราก็เลี้ยงไว้นะครับ ก็จะ ปลาตัวไหนเล็กๆ เป็นปลาที่ไม่แข็งแรงนะครับ ปลากินเนื้อนะครับ พวกจระเม็ดอะไรก็จะไปเป็นอาหารของปลาพวกนั้นนะครับ และ ปลานิลนี้ที่โต รอดไปได้ก็จะไปกินโคนผักบุ้งเป็นอาหารนะครับ ครับเราก็จะต้องลากขึ้นไปเที่ยวหนึ่งนะครับ ไม่เช่นนั้นปลาจะเสียหายได้นะครับ และเที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวที่สองเที่ยวที่สองก็คือ
ขึ้นดูคัดปลานินดิ
ขั้นตอนคล้ายๆบ่อกุ้งนะครับ
ดู
นั่นก็คือการปูอวนตุท่อนะครับ ปูอวนตุท่อแล้วก็ ปลาเขาก็จะทยอยไหลตามน้ำมานะครับ
ดึงเลย
ขั้นตอนเหมือนกันกับกุ้งเป๊ะเลยนะครับ และเราก็จะมาค่อยๆตัก ครับและการตักนี้ที่ค่อยๆตักและลิ้นค่อยๆลินนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับเนื่องจากมีปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกมีป่ะ โอ๊ต ฮะ
นะครับปลาดุกผมก็ปล่อยไว้ประมาณ 6-7 โลนะครับ ตัวขนาดปลายนิ้ว ตัวขนาดนิ้วก้อยนะครับ ช่วงที่ ผมใกล้ๆจะขึ้นที่เริ่มขึ้นน้ำเพราะว่าตรงนี้มีแอ่งผมก็ปล่อยไว้ 5-6 โล ตัวขนาดนิ้วก้อย และวันนี้นะครับปลาดุกทั้งหมดก็จะได้สักประมาณ 6-70 โลนะครับ นั่นก็คือประมาณเข่งดำนี้เต็มๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่ง
ดูปลาดุกดูปลาดุก
นะครับตัวเล็กๆที่ผมคัดไปปล่อยยังบ่อผักบุ้งอีกบ่อหนึ่ง
งานไปคนเดียวได้ใช่ไหม
เจตนาของผมที่จะเอาปลาดุกมาปล่อยนั้นก็ไม่ใช่อะไรนะครับ
ทีหนึ่งโค้ดโค้ดอีกทีหนึ่ง
ก็ผมก็มองเห็นว่า ในบ่อ
อีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่ง
เหล่านี้ในบ่อผักบุ้งนะครับ ก็จะมีห
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
อยก็คือหอยเชอรี่หอยอะไรต่างๆนะครับซึ่งปลาดุก
โค้ดจับ
เขากินพวกหอยพวกอันนี้เป็นอาหารอยู่แล้วนะครับ และก็กินปลาเล็กๆที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ
เออจับใส่เข่งไว้ก็ได้จอย
เป็นอาหารด้วยนะครับก็ถือว่าปลาดุกเป็นส่วน
ปลานินน่ะเออเดี๋ยวก็ไปกิน
ควบคุมระบบนิเวศนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยหรือปลานิลตัวเล็กๆ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ถ้าไม่เช่นนั้นนะครับปลานิลนี้จะเกิดเป็นตันๆเลยนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็นตันเราก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนนะครับปลาดุกเราก็มาปล่อยไว้ประมาณ 6-7 โล
เอาอีกเอาอีก
ถ้าผมจำไม่ผิด5-6-7 โลนะครับ แล้วก็ เลี้ยงมาอีก 3 เดือนเศษๆนะครับ เพราะว่าผักบุ้งก็เกือบ4 เดือน ก็เลี้ยงมาประมาณ 4 เดือนนะครับ ก็ตัวใหญ่นะครับ ก็ประมาณไซส์ประมาณ 2-3 ตัวโลเท่านั้นเองนะครับ
เนี่ยขายกับน้องหนูน่ะ
ครับก็ปลาดุกก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะมาเป็นอาหารให้เราแล้ว ก็ยังได้แบ่งเพื่อนบ้านนะครับ แต่ส่วนปลานิลผมไม่ได้ขายนะครับปลาส่วนใหญ่ก็จะไปปล่อยในบ่อพักน้ำและส่วนหนึ่งก็จะปล่อย คืนให้กับธรรมชาติครับ แค่เชือกเลยป่ะโอ้
เดี๋ยวเพิ่งแก้เดี๋ยวจับสามเหลี่ยมปักก่อน
ไหนยกให้ดูหน่อยดิ
ออกได้ออกได้ออกก่อนออกก่อนเลยออกก่อน
ว่ามันเยอะขนาดไหน
มานี่ มานี่แม่ไป
ว้าวสุดยอด ตัวใหญ่มาก เออเอาเข่งลงไปใช้
ได้ที่อยู่ใหม่
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ